สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพลงใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลม หรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้ 2 ต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน ถึงวันที่ 20 มิถุนายน วันที่ 20 มิถุนายนเป็นวัน deadline ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อนะครับ แค่ 7 วันเท่านั้นนะครับ วันที่ 20 เป็นวัน deadline คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2567 แต่ไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายนะครับ มาพยากรณ์ด้านของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ทั้งหมด 5 เรื่องนี้นะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนากันอยู่ทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับตนุราศีกันได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาดูดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ก็คือดาวพุธนั่นเอง ดาวพุธขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับ เรียกว่าตนุราภะ ตนุราภะเนี่ยมันหมายถึงคือเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ เพราะว่า ลาภะแปลว่าได้ง่ายนะครับ แปลว่าผลกำไร แปลว่าโชคลาภนะครับ เมื่อตัวเองเนี่ยไปตก ตนุคือตนตัวตนนะครับ ไปตกเรือนกรกฎเนี่ยเป็นโชคลาภแปลว่ามีโชคมีลาภกับตัว มีเสน่ห์ คือมันหมายถึงเสน่ห์ครับ เพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคด้วยนะครับเกาะกลุ่มกับดาวพุธนั่นเองนะครับ แต่ว่าผลเนี่ยจะได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเลยนะครับ ดาวพุธอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าทั้งเดือนเลยเราจะมีเสน่ห์แบบ ล้นเหลือเลยนะครับ เพราะว่าได้ตนุลาภะแล้วมีอาสิติธาตุน้ำด้วยนะครับ ก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยก็จะ มีเสน่ห์ มีคนนิยมชมชอบ มีน้ำเมตตา มีคนสนับสนุน มีคน อยากเข้าหานะครับ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลย ใช้เสน่ห์ตัวเองให้ถูกต้องแล้วจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าไปต่อยอด วาสนาของตัวเราได้นะครับ เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาววาสนาของตัวเรานั่นเองครับ ทีนี้ โอเค จบไปต่อกันที่ดาวการงานกันเลยครับ ก็คือดาวพุธนี่แหละนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็ยังเป็นดาวประจำตัวอีกด้วยเนาะ โคจรในเรือนลาภะเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับ กัมมลาภะนะครับ กัมมลาภะแปลว่าการงานที่ไปตกเรือนลาภก็คือพูดง่ายๆว่าการงานไหลลื่นไหลโฟลว์ การงานไปทิศทางที่ดี การงานมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับ ทำให้เกิดการอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสารค่อนข้างเยอะนะครับ การสื่อสาร การพูดคุย การเจรจาการเซ็นสัญญา ทุกอย่างก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ เพราะดาวจะนุมกันในเรือนสุภากับเรือนลาภะโยกกันถึงกันเนาะ แต่ก็ระวังนะ เพราะว่าเขาถึงดาวราหูด้วย นะครับ ตรีโกณและก็โยกถึงดาวราหูด้วยดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ทั้งให้ผลดีและผลร้ายในตัวนะครับหมายความว่าโอเคอาจจะดูดีแหละว่า ได้ตนุลาภะได้กัมมลาภะแต่มีดาวราหูเล็งก็หมายความว่าระวังเพศตรงข้ามระวังคนตรงข้ามระวังหุ้นส่วนนะครับแม้กระทั่งคู่ครองก็เหมือนกันนะครับก็ต้องระวังหมายความว่า ดาวราหูอยู่ตรงนี้มันมาจากเรือนอริจึงหมายถึงว่าระวังจะเกิดปัญหาจากผู้อื่นเนี่ยกระทำไม่ใช่ตัวเราเราทำดีอยู่แล้วแต่จะมีคนอื่นเนี่ยมาขัดแข้งขัดขาหรือ อาจจะมีความเขาเรียกว่าหลอกลวงเกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับใครที่เข้ามาในชีวิตในตอนนี้ก็ที่เป็นลักษณะของคนตรงข้ามเนี่ยก็ระแวดระวังให้มากที่สุดนะครับแม้กระทั่งคู่ครองก็ไม่เว้นนะครับก็ต้อง ตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับแล้วจะไม่ผิดหวังภายหลังเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอริก็หมายความว่าเนี่ยหลายคนเนี่ยมาติงผมข้างล่างว่า ราศีกันเนี่ยดีสักทีเถอะมันไม่ดีสักที ขอให้ดีสักทีแล้วก็บางคนก็บอกว่า ราศีกันแย่มานานแล้วเมื่อไหร่จะดีบอกว่าจะดีตอนพฤหัสย้ายหรืออะไรสักอย่าง ก็ว่าเมื่อไหร่มันจะดีนี่ก็ยังไม่เห็นดีเลย ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่า เดือนที่เราทายพยากรณ์ว่าดีอะว่าราศีพฤษภดีแบบดาวชุมนุมกันนะครับ จริงดีเพราะว่าดาวทุกดวงดีอยู่ในเรือนสุภะมันก็ต้องดีแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ถ้าไม่เรียนโหราศาสตร์จะไม่ทราบเลยครับ คืออะไรรู้ไหม ดาวชุมนุมกันหลายดวง5ดวงอะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย มันจะเกิดการบังกันของดวงดาวเกิดขึ้นดาวอาทิตย์จะไปดับดาวหลายๆดวงจะทำให้ดาวไม่มีแสงมาถึงโลกได้ดังนั้นเนี่ยคำว่าดีหมายถึงดาวมันไปอยู่ในที่ดีแต่ ดาวนั้นส่องแสงออกมาถึงโลกไม่ได้ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งให้มันคลี่คลายออกจากกันก่อนนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งหมดเดือนพฤษภาเนาะแล้วดาวเนี่ยมักจะมากองกันในราศีพฤษภเนี่ยคือกลางเดือนพฤษภาไปแล้วด้วยดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะออกก็คือกลางเดือนมิถุนาก็ใกล้ละวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่13นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ใกล้จะออกละดังนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆก็คงคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่คนที่ร้ายยังร้ายอยู่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เพราะว่าพื้นดวงคุณไม่ดีคุณอย่ามาคือคุณอย่ามาโทษว่าเราทายผิดหรือ ว่าเราทายไม่ดีแบบว่าดูทายดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับตามจริงอ่ะคุณต้องไปดูพื้นดวงด้วยคุณเคยดูดวงส่วนตัวหรือยัง ถ้าเผื่อบอกว่าดูดวงส่วนตัวแล้วแบบ คุณจะเข้าใจว่ามันเป็นจังหวะที่ต่อให้ดาวดีมาอยู่ในจุดนี้มันก็อาจจะไม่ดีก็ได้สำหรับดวงคุณเพราะคุณมีดาวร้ายอยู่ไง นะครับก็ต้องดูอีกทีนิดนึงเนาะ โอเคจบอันนี้คือฟรีคุณดูได้แค่นี้คุณไม่เข้าใจหรอกมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับคุณก็อย่าโวยวายแล้วกันเพราะว่า คุณไม่ได้เสียตังค์นี่แล้วตอนนี้ก็ลดค่าครูให้แล้วก็มาดูซะสินะครับไอ้ไม่ได้ขายของนะแต่แค่บอกว่าถ้าคุณจะแบบมาตีโพยตีพายอะครับคุณเอาไปดูความจริงเลยดีกว่าไหมเสียตังค์ดูเลยจบนะครับแล้วไม่ต้องมาบอกว่าโอ้จะแม่นเหรอก็ในเมื่อทายยังไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยคือเอาก็ไม่ใช่ดูดวงคุณไงดูดวงราศีกันย์คุณไม่ได้เกิดราศีกันย์คนเดียวถูกป่ะดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าเนาะเพราะคนราศีกันย์น่ารักดูเรื่อยแต่ก็มีคนดราม่าคนราศีกันย์เนี่ยพอเป็นเรื่องปกติเวลาราศีไหนดูเยอะเนี่ยมักจะมีดราม่าของราศีนั้นประจำนะครับก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าชี้แจงแล้วเนาะตามนี้นะครับถ้าไม่มาดูดวงส่วนตัวไม่ต้องมาว่าผมไม่แม่นไม่อะไรนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่มาดูความเท็จจริง โอเคต่อไป การงานจบนะครับการเงินครับการเงินเนี่ยคือดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์ก็เพิ่งผ่านพ้นตำแหน่งโลกาวินาศมาเองเมื่อสงกรานต์นะครับดังนั้นเนี่ยได้ไม่กี่เดือนเองนะ เขาจะอยู่1ปีถึงสงกรานต์ปีหน้าคือได้ตำแหน่งดีก็คือธงชัยนะครับทีนี้ ธงชัยคือชัยชนะนะครับดาวศุกร์ก็โคจรดีด้วยตอนกรกฎาคมเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่9กรกฎาคม67ใช่ไหมครับได้ราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะถามหน่อยเถอะดาวศุกร์ตก ลาภะแล้วเป็นราชาโชคไม่ดีตรงไหน จะไม่ทายดีได้ยังไงถูกปะแล้วกลุ่มกระดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยมีกำลังครับ อยู่ในราศีธาตุน้ำต้นธาตุอาศีติธาตุน้ำ จะบอกว่าไม่ดีได้ยังไงถูกปะ มันก็ต้องทายดี 100% น่ะพูดง่ายๆถูกปะแต่ ทีนี้ผมละเอียดให้อีกนิดนึง เอาละเอียดกว่าคนปกติที่ช่องอื่นนิดนึงตรงที่ว่ามันยังสัมพันธ์กับดาวราหูคือการตรีโกณแต่การตรีโกณไม่ได้ทำร้ายอะไรมากมายนะครับมันแค่แบบ คืออาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ถ้าขยันหามันก็ยิ่งได้อ่ะ ขอโทษครับ ขออภัยครับพอดีเป็นภูมิแพ้ คืออย่างนี้ครับ ดาวราหูโยกอ่ะมันเป็นเรือนอริก็จริงมันหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงได้โชคลาภมาแต่ก็มักจะมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องคิดมากเนาะแต่ว่ามันก็เป็นตัวเบียนบ่อนจริงแหละอันเนี้ยก็จริงแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่มันแค่เป็นตัวเบียนบ่อนเฉยๆหมายถึงว่าได้มาแล้วหักลบอะอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่ได้ไงไม่เกี่ยวนะครับ โอเคเรื่องการเงินก็ถือว่าดีเพราะได้ตำแหน่งลาภะราชาโชคก็แปลว่าได้แบบง่ายๆมีคนยื่นให้เลยครับราชาโชคเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันได้จากเสน่ห์ดังนั้นเอาตัวเองเนี่ย ไปอยู่ให้ถูกที่ถูกทางแล้วเงินจะไหลมาเทมาเป็นดวงนางกวักนะคนราศีกันย์เนี่ยนะครับเดือนนี้ ต่อไป กระดุมพระกลาภะกัมมะกลาภะก็แปลว่าทำงานงานมันก็งอกมันก็ได้เงินไง ประมาณนี้ครับแต่ระวังนิดนึงตรงดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ย16กรกฎาคมเนี่ยจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับตอนแรกอาจจะสบายนะหลังๆมาอาจจะเหนื่อยขึ้นนิดนึงต้องมีการวิ่งเต้นอะไรบางอย่างแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็หรืออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ค่อนข้างมาเยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังดีที่มีเงินให้ใช้ครับคิดแง่บวกแล้วกันเนาะ ต่อไปเรื่องของการงานการเงินความรักครับความรักเนี่ยดาวพฤหัสตกเรือนสุภะดีสักทีแต่ มันหมายความว่า ดีในระยะสั้นไม่ใช่ดีในระยะยาวเพราะว่าดาวราหูยังเล็งอยู่ในเรือนปัตตนิแต่ปัตตนิไปโยกกับดาวราหูก็ถือว่ายังช่วยนะครับแล้วแถมยัง ลดทอนความร้ายของดาวราหูลงได้แล้วด้วยถึงบอกว่าทำไมคนลัคนากันเนี่ยเริ่มดีขึ้นละหลังจากที่ได้บวยอันดับบวยตอนที่1ปีที่แล้วอะถอยหลังไปตอนเดือนพฤษภาคม1ปีถอยหลังไปอะภายใน1ปีอะก็คือพูดง่ายๆว่าปี66อะนั่นแหละ66จนถึง67ก่อนพฤษภาน่ะคือแย่มากได้ที่บวยไปเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วไม่ใช่ที่บวยละ แต่ก็ยังมีดาวราหูเล็งอยู่เหมือนเดิมดาวเสาร์ยังตกอริปุตตะอริอยู่หมายถึงความสมหวังมันยังไม่มีดังนั้นเนี่ย คนลัคนากันได้แค่แบบดีนะแต่ดีไม่ 100% พูดง่ายๆเนาะดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจด้วยว่า จริงอยู่ว่าเราทายดีเนี่ยมันคือรายเดือนแต่ไม่ได้หมายถึงภาพรวมทั้งหมดไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตของคุณตอนนี้จะดี 100% ไม่ได้พูดแล้วอย่าหวังเอาดี 100% ไม่มีครับผมบอกเลยว่าไม่มีคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราทำกรรมทุกวันนะครับอย่าลืม กรรมดีกรรมชั่วเนี่ยเราทำกันทุกวันแล้วจะบอกว่าเราจะมีแต่กรรมดีได้ยังไงถูกไหมครับเราไม่ใช่เทวดาครับที่จะเสวยแต่ผลบุญอย่างเดียวถ้าอยากได้ ก็รีบทำบุญเร่งทำบุญแต่คงอาจจะไม่ทันแล้วเพราะเราเกิดมาอายุมากแล้วทำกรรมมามากแล้วนะครับมันคงไม่ทันแล้วชาตินี้ภาวนาต่อไปชาติหน้าครับเพื่อให้เกิดเป็นเทวดาเนาะจะได้ไม่ต้องทุกข์ต้องร้อนนะครับอันนี้อาจารย์ผมพูดอย่างนี้เลยนะ ยืมคำอาจารย์มาพูดนะครับเพราะว่าเทวดาเสวยผลบุญอย่างเดียวก็มีแต่ความสุขความเจริญไม่มีความทุกข์แต่หมดบุญไปเรื่อยด้วยนะครับก็ต้องตกสวรรค์ลงมาชดใช้กรรมเหมือนเดิม อันนี้ก็ต้องระวังแต่ก็เอาเป็นว่าบอกหนทางไว้แล้วนะก็อยากสบายก็รีบเร่งทำบุญครับ โอเค ต่อไป บุญเนี่ยรู้จักทำด้วยไม่ใช่อ้างแต่ว่านี้แต่ดวงไม่ดีแต่บุญไม่เคยทำอย่างเงี้ยครับ การงานการเงินความรักก็โอเคดีขึ้นไปตกลงสภาพแปลว่ามีความสุขนะครับแต่ดาวอังคารเข้ามาปุ๊บเนี่ย13กรกฎาคมเนี่ยมันจะสุกๆดิบๆหน่อยนะเพราะว่าอังคารมาจากเรือนมรณะเนาะ ระวังทุกข์จากการสื่อสารหมายถึงว่า บางทีอาจจะมีลักษณะของการหึงหวงมือที่3เกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือไม่ใช่มือที่3แต่หมายถึงว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดปัญหา ประมาณนี้ครับระวังต่อไป สุขภาพนะครับสุขภาพก็คือ ดาวอังคารไปตกเดือนสุภาโอเคใกล้หมอหน่อยหาหมอหน่อยมีอะไรรีบไปหาหมอก็หายครับไม่อะไรมากเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแพทย์พอดีดาวมฤตยูอาจจะมีนวัตกรรมอาจจะมีการ ผ่าตัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเพราะว่า มรณะสุภะสุภะแปลว่าความสุขดังนั้นเนี่ยสุขภาพตกความสุขก็แปลว่ามันทุกข์ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็หายกลุ่มดาวแพทย์ด้วยก็แปลว่าแพทย์ช่วยเหลือทันช่วยได้สุดท้ายมันก็หายพูดง่ายว่าก็ไปหาเนิ่นๆก็จบนะครับอย่าเกี่ยงงอนที่จะไปหาแพทย์เพราะว่าแพทย์จะรักษาหายโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับบางคนไม่มีอะไรเลยไม่เกิดขึ้นอะไรเลยก็ได้แต่เจอมฤตยูมักจะมีนะ มีแบบไม่คาดฝันด้วยเหมือนถึงอุบัติเหตุเลยแหละนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงมากแค่หมายถึงว่าอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวประมาณนี้ครับก็แนวอุบัติเหตุนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่รู้ตัวไม่คาดฝันไม่งั้นเขาคงไม่เรียกว่าอุบัติเหตุเนาะคือชื่อมันตามตัวครับ คือสุขภาพไม่มีอะไรมากแต่ระวังอุบัติเหตุนะครับล้มเขาเขียวอะไรประมาณนี้ก็ชนโต๊ะชนเตียงไประวังนะครับ หกล้มนี่ครับอ่ะประมาณนี้ต่อไปเรื่องของสุขภาพโชคลาภนะครับสุดท้ายเนาะโชคลาภของเราเป็นดาวจันทร์ดีขึ้นแล้วได้ตำแหน่งขุมทรัพย์ในปีนี้ก็ถือว่า คือขุมทรัพย์ตัวนี้ผมตีแปลว่าปัญญานะครับใครอยากได้ขุมทรัพย์อยากได้ความร่ำรวยอยากได้เงินทองอยากได้ความมั่งมีเนี่ยให้ใช้ปัญญาแล้วคุณจะหาทางออกจะหาทางเจอแล้วก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับแต่อย่าคาดหวังมากนะเพราะปุตตะอริ ก็คือคาดหวังเท่ากับผิดหวังนั่นแหละมันยังอยู่อีก1ปีนะครับเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปแล้วนับเขาดาว11เดือนแล้วครับก็นับไปเรื่อยๆจนถึงพฤษภาปีหน้าก็จะออกละดังนั้นเนี่ยความสมหวังก็จะมากขึ้นละก็คนลัคนากันก็ โอเคอยู่รอดปลอดภัยเรื่องความสมหวังดีขึ้นนั่นเอง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ